หลังจากที่น้องๆสามเณรทั้ง สิบสอง คนได้ผ่านการบรรพชาในโครงการสามเณรปลูกปัญญาธรรมปี เก้า ณ วัดมเหยง พระนครศรีอยุธยา วันนี้เราจะมาติดตามน้องๆแต่ละคนว่ามีการพัฒนาและเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรบ้าง ไปติดตามชมกันได้เลยครับ
ผมชื่อว่าฮันเตอร์ครับ มาจากจังหวัดหนองบัวลำพูครับ โรงเรียนดอนบอสโกวิทยาสกูลครับ ชอบกิจกรรมวาดทรายครับ เพราะว่ากิจกรรมวาดทรายจะได้ได้ศิลปะแล้วก็ธรรมะครับ ความอดทนน่ะต้องมีอยู่แล้วครับ ถ้าเราไม่อดทนเราก็ทำสิ่งใดไม่ได้สำเร็จครับ ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นครับ
โอ้เปลี่ยนแปลงมากเลยครับ อย่างเช่นความกล้า กล้าไปวัด กล้าแสดงออก ตอนยังไม่บวชอ่ะ แกเป็นคนใจร้อนนะ ขี้หงุดหงิด ขี้โมโหง่าย แต่ปัจจุบันนี้หลังจากสึกออกมา เขาเริ่มมีสติ เริ่มมีความอดทนเยอะ ต่างกับแต่ก่อนเยอะเลยครับ
สิ่งที่เห็นการเปลี่ยนแปลงก็คือน้องจะเป็นคนที่มีกิริยามารยาทที่เรียบร้อยมากยิ่งขึ้นค่ะกล้าแสดงออกกล้าพูดกล้าถามกับคุณครูนะคะซึ่งถ้าเป็นแต่ก่อนก็คือน้องจะเป็นคนที่ค่อนข้างเงียบ
ตั้งใจเรียนมากขึ้น ลายมือสวยมากขึ้นครับ ได้ทั้งการคุยกับคนอื่นครับ โดยที่ต้องมีการแสดงความกล้า ถ้าเราไม่กล้า เราอ่ะก็จะเป็นคนที่ไม่กล้าทำอะไรเลย
แต่ก่อนแกก็ปฏิเสธนะ ตอนยังไม่บวชอ่ะ พอบวชสึกออกมาแล้วแกจะชวนด้วยซ้ำไป พ่อวันนี้ไปวัดไหม แล้วก็ประเคนของให้ครูบาอาจารย์เนี่ยได้ได้ถูกวิธี
คุณตาเป็นคนชวนครับ คุณตาเขาอ่ะบอกเหตุผลว่าจะได้ทั้งธรรมะแล้วได้บุญกลับมาด้วย ผมก็เลยต้องยอมรับครับ เพราะว่าเราไม่สามารถซื้อบุญได้ครับ บุญไม่มีขายครับ บุญอ่ะต้องทำเองหมดครับ ผมมาวัดเพราะอยากได้บุญ มองตาคุณเพราะอยากได้ใจ